มันยิงติดด้วย
สวัสดีครับผมเจมส์กากแต่ไม่กากนะจ๊ะ อัดคลิปช่วงนี้
วันหนึ่งได้เท่าไหร่ 100 ล้านเนี่ย
ฮะ
วันหนึ่ง
ได้100 กว่าล้านประมาณนั่นแหละ
ตังค์นะ
ตังค์ไหน
ตังค์100 กว่าล้าน 100 ล้านในสื่อตัวอะไรเนี่ย
เหมาะทุกตัว ยกเว้นตำนาน ยำตะไคร่เลยนะ
ยังไม่เล่นเกมเนี่ย
เหี้ยนะไม่คนเด็กสมองเหี้ย
เอาที่ไอพีไปไหนนะ
เมื่อคืนน้องก็ไม่ใช่ เฮ้ยใครก็เด้งล่องบงยิง เตือนเองตัวจะให้ จิตใจ อาการแรงจัง
แต่ตาเหลือเกินไม่ให้ดูฮันโหโซนิด70 700,000
มันเราอินเฟซบุ๊กไหนวะ
ใครจะกินอย่างกู
แล้วนี่ เอาไป
ปุ๊บนี่อย่าง
เทียบเดียวเลย
เรียกว่าอะไรไปวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับช่างกิจสายาครับ มาเรามาคุยกัน ถึงกันที่สารยาคุยกันนิดนึง ช่างกิจทำอะไร ทำเกี่ยวกับตกแต่งสมรรถภาพรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไทเทเนียมครับ ไทเทเนียม ไทเทเนียม เป็นอย่างฮิปฮอป ฮิปฮอปไทเทไทเทเลยครับ อันดับแรกเลย มาเห็นคันหนึ่งก่อน เฮ้ย เฮ้ย คุ้นไหม คันนี้คุ้นนะ คุ้นไหมคุ้น คุ้นหน้าคุ้นต ครับคันนี้ ไอ้คันที่ผมไปเบิ้ลมานี่หว่า ใช่คันนั้นแหละถูกต้องแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
แต่จอดอยู่แล้ว
ไม่ต้องลอง
ไม่ต้องลองนะแต่กูลองแทนได้ไหมดูของก่อนดูนี่
เกมดาวน้ำ
โอ้แม่เจ้า มึงจะงามไปไหนเนี่ย
อันนี้เขามาให้ทำไทเทเนียมครับ
ทำอะไรบ้าง
ทำพวกเกียร์โยงครับ
เกียร์โยง
เกียร์โยงแล้วก็พวกเป็นงานบูทล้อ spacer ต่างๆครับ
อ่าฮะ
เนี่ยพวกเกียร์โยงเนี่ยครับเป็นไทเทเนียมหมดเลย
โอ้โห ว้าวเวิลด์มีเพียบ มันชุดใหญ่
ทำไมลองสาย
ฮะ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ใช่ชุดใหญ่ครับ
ช่างอีโซนิก700,000
เนื้อมึงกินอะไรน่ะ
สูบ
ยำตะไคร่
แอบถามนิดหน่อยพรุ่งนี้ทำด้วยปะ
พรุ่งนี้ขายปั๊มแล้วก็ได้ทำไหมครับ
ในหนังแม่งคนเด็กสมองไอ้เหี้ย
ได้เป็นไท
คนรุดไอ้เหี้ย
ได้แล้วแต่สเปคเขาจะสั่งให้ครับแล้วแต่เป็นไทเทเนียม
ทำได้ไหม
ได้ครับได้หมด
คือพูดง่ายว่า ตอนนี้แบบมีละ ถูกปะ
ใช่
พูดง่ายว่าเฮ้ยพี่ผมใช้รถรุ่นนี้แต่ผมอยากได้ขารุ่นนี้ใช้กับปั๊มตัวนี้
ได้ครับ
ได้ไหม
ยกรถมาเลยหรือสั่งก็ได้ครับถอดชุดหลังมาแล้วเราตัดให้ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ได้เลย
เฮ้ยโอ้โหเจ๋งว่ะ
ครับ
แล้วมีตัวเด็ดไหม
อะไร
ดูหนังโปะ ดูหนังโปะอีกคุณ ไหนโคกมืดแล้วนะ คือมืดเร็วแท้
นี่เป็นโปรเจกต์ไทเทเนียม ที่วางไว้นานแล้ว
ทำไมมืดเร็วแค่ตายโคก
เดี๋ยวเราจะไป
มียางให้แม่ลิกิน
ทำเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยครับที่ทำได้
ดูไอ้เว้ย หนังโป๊เออ
นั่งชี้ทีละจุดนะ
ผู้สาวไหนนี่ผู้สาวเออไหน ไหนอาดูผู้สาวดูงามบ่
นี่เด้
นี่นะ ผู้ดากนี่มึงอย่ามาโกหกอา
เอา
อารู้หมดแล้วว่าผู้สาวมึงคนไหน ทีเล่ก็อาอีก มันงามเท่าอาเลย
งาม
แห่งความกดดันเมื่อเราผู้แข่งขันทีมที่แพ้ต่างไม่รู้ว่าเพลงไหนที่ไม่รอดแต่กลับต้องมาโหวตกันเองว่าใครจะต้องออกจากทีมการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดครั้งสุดท้ายระหว่างเพื่อนในทีมบทสรุปจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าพลาดไม่ได้ ผู้ที่ถูกโหวตออกเป็นคนแรกได้แก่
เฮ้ย ทาผ้าม่าน
ทาแล้วหน้าใสเสมือนผิว
ทำทัว
ของคุณใหม่
แต่ไม่มีกลิ่น
ทันทีที่ทา เนื้อแป้งจะผสานสมานเสมือนผิวที่ใสของคุณ หน้าคุณเนียนสวย ไม่มีใครรู้ว่าทาแป้ง
แล้วรถไปเปลี่ยนบ้านไหม
ไปไหนแม่
ละมุน
มีไปใช่ไหม
ไป
ถ่ายยังไงก็สวย สด คมชัดได้ง่ายๆ
มีไปก็รีบไป
ไป ก็ตังค์ว่ะ
ไม่ต้องไปแล้ว
จาก dtac Phone
โอ้
การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่เคยมองข้าม ถึงงาน
แม่เจมส์ก็หิวนมสด
ซอย นมถั่วเหลืองผสมเนื้อข้าวโพดแท้ ของใกล้ตัวสำหรับคุณ
ต่อประกันรถที่ไหนดีอะ ประกันภัยรถยนต์ directasia.com ราคาดีดีดี ค่าจ่ายเท่านี้นะ ดีจริงๆ เพราะซื้อกับ directasia.com
ตัดแข็งแรงกับท็อปปิ้งคุกกี้ สัมผัสความหอมเย็นของมิ้นท์ที่ผสานลงตัวกับช็อกโกแลตเข้มข้น กรอบอร่อยกับเวเฟอร์โคน
ส้มแม่เรียก
อร่อยจนคำสุดท้ายกับนักเก็ตช็อกโกแลต ใหม่ Nestlé Extreme Choc อร่อย เย็น ยั่ว
ชิล 104.5 FM เพลงเพราะร้องตามได้ทั้งวัน
ศัลยกรรมความงามบนโลกโซเชียล ว้าว เปลี่ยนสีผิว ลดรอยแผลเป็น อยากสวยผ่านแอป หรือจะอยู่กับความจริง Smooth E Skin Therapy ช่วยลดเลือนรอย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ใส Smooth E
เขาไข่มัว จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ